ออกจากวงการบันเทิงไทย เป็นเอกอัครราชทูตลาว บ้านเกิดอเล็กซานดร้า อดีตคู่ขวัญเวียร์ ศุกลวัฒน์ เปลี่ยนไปมาก ไม่เหลือเค้านางเอก เชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้เป็นอย่างดีสำหรับนางเอกสาวหน้าสวย อเล็กซานดร้า ธิดาวัลย์ บุญช่วย ที่รับบทนางเอกในละครชื่อดัง อย่างเพลงรักริมฝั่งโขง ทางช่อง 7 รับบทจำปา คู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์ ที่ออกอากาศเมื่อปี 2550 หลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นหน้าอเล็กซานดร้าหรือมีผลงานอีกเลย และเมื่อปี 2560 สาวอเล็กซานดร้าก็ได้ปรากฏตัวเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกครั้ง ในหน้ากากซากุระ ร่วมแข่งขันในรอบ semi-final ของกรุ๊ป A ของรายการ The Masked Singer กระทั่งปี 2561 ก็มีกระแสข่าวของอเล็กซานดร้าเกิดขึ้นมาอีกครั้ง ว่าเธอได้เป็นตัวแทนของสปป.ลาว เข้าร่วมชิงมงกุฎนางงามจักรวาล 2018 ที่ประเทศจีน จากนั้นชื่อของเธอก็เงียบหายไปอีกครั้ง แต่สาวอเล็กซานดร้าก็ยังคงอัปเดตเรื่องราวชีวิตผ่านทางอินสตาแกรมของเธออยู่เป็นประจำ เธอได้กลายเป็นเอกอัครราชทูตและยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่สปป.ลาว ต้องบอกเลยว่าสวยงามขึ้นเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าทำเอาเราลืมภาพเก่าเมื่อ 10 กว่าปีก่อนไปเลย เธอเป็นสาวลูกครึ่งลาวบัลแกเรีย ซึ่งต้องยอมรับว่าในช่วงนั้นสาวอเล็กซานดร้าถือว่าโด่งดัง เป็นที่รู้จักของแฟนๆละครไม่น้อย ก่อนจะหายหน้าไปจากวงการบันเทิงไทย อเล็กซานดร้าเริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่อายุ 3 ขวบ ฝีมือไวโอลินของเธอไม่ธรรมดา ความสามารถในการร้องเพลงของเธอเข้าขั้นวิเศษ เธอนั้นคือนักร้องที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ออกอัลบั้มในประเทศลาว อเล็กซานดร้าคือนักร้องลูกครึ่งคนแรกของลาว และเธอก็คือพรีเซนเตอร์โฆษณาสินค้าคนแรกของลาว อเล็กซานดร้าคือนักร้องเพลงป๊อปคนเดียวของลาวที่ได้ทำอัลบั้มวางขายในญี่ปุ่น เป็นนักร้องที่ถือได้ว่าโกอินเตอร์ไปแล้ว ขณะนี้ไม่มีค่ายผลิตผลงานและดูแลทุกอย่างเอง โดยพ่อแม่ของเธอ อเล็กซานดร้าคือศิลปินคนเดียวของลาวที่ทำเรื่องขออนุญาตรัฐบาลก่อนสัมภาษณ์เธอ อเล็กซานดร้าเคยทำละครเวทีเล่นในหอประชุมที่ใหญ่ที่สุดในเวียงจันทร์ แล้วมีคน 300 คนที่เข้าไปดูไม่ได้ เพราะว่าตั๋วหมด อเล็กซานดร้าคือคนที่ใครๆในเวียงจันทร์ก็รู้ว่าบ้านเธออยู่ที่ไหน และคือซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของลาว